ตุ๊กตานี้ใครให้ครับ
นี่ของแม่ป้า
เหรอ และอันนี้ของใครครับ
ของชีวิต
เหรอ แล้วป้าชอบไหมครับ
จ้ะ
ชอบตัวไหนครับ
ชอบทั้งตัวเลย
ทั้งไหน
ทั้งตรงนี้ทั้งเล่น
เหรอ ขอบคุณยังครับ
ขันค่ะ
ขอบคุณสวยๆครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณหล่อๆครับ ขอบคุณยังไงครับ
Alpha ยกมือไหว้ขอบคุณครับ อันนี้อะไร อันนี้ขั้นกว่าของไหว้ก็คือลงไปหมอบนะ นะ
ลงไปหัวมันจะเจ้า
ลงไปหมอบเลย ขอบคุณ
แล้ว
ประทับใจมากเลยลงไปหมอบเลย
เอาไป เอาไปหมอให้
ขอบคุณใครครับขอบคุณใครครับ
ลงไปหมอบให้
โอ้โหไม่ตายโอ้โหไม่ตายไม่
เนี่ยใครให้ตุ๊กตา
ไม่รู้คิวหินกับ
กับใครครับ
เพียงคนเดียว
คุณคิวผิงกับใครครับ
คิวหิน มาเหรียญ
หืม
คิวหินมาเหรียญ
คนละเรื่องแล้วลูกที่ผิงกับมาเหรียญ
ผิดแล้ว
แอบกินแอบกินแล้วเนี่ย
เลย
แอบกินแอบกินแอบกิน หมูหมูสเต็ก
ฉี่เปล่า
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้ว
นี่ไม่ฉี่เลยนะ
กินอีกแล้วเหรอเราเดี๋ยวจะกินนมแล้ว
Alpha เจออาหารมาลูก
เอาขอบคุณแม่ปลายัง
ไม่
เดี๋ยวขอบคุณแม่ปลาก่อนจะได้ปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวน้องสาวขอบคุณแม่ปลาก่อน
ชอบไหม ชอบไหมครับ
Alpha เร็วขอบคุณแม่ปลาก่อน
คุณตายขอบคุณครับแม่ตาย
เนี่ยขอบคุณคิวผินกับแม่ปลาก่อนจะได้ปิดคลิปแล้ว
เอามากอดกอดหน่อยเนอะชอบตัวไหนเอามากอดหน่อยแล้ว เมื่อเช้าเจอดีใจยังไงคะ
จะค่ะ
เนี่ยเจอตุ๊กตาแล้วดีใจยังไงเมื่อเช้าอ่ะหยิบเอามากอดกอดไม่ใช่หรอไหนรักรักไหม
ไม่ ได้
รักไหม
ได้
อ่ะนู่นนู่นรักไหม รักตัวไหน
ได้สองตัวเลย
โอ้เอากลับบ้านไหม
ปะ
เอากลับป่ะ เอากลับหนูต้องขอ แม่ปลากับคิวผินก่อนต้องส่งคลิปไปขอก่อน ไหนดูในกล้องขอ
อืม
หน่อยได้ไหมคะ